สวัสดีค่ะวันนี้จิ๊บจะพามาทำน้ำฟักข้าวนะคะ ฟักข้าวเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะรู้จักหรือหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นลูกแล้วก็มีหนามแหลม ๆ สีส้มอมแดงแบบนี้นะคะ นี่คือหนึ่งต้นนะคะ เขาก็จะเป็นเครือเลื้อยตามกำแพงบ้านจิ๊บอย่างนี้ค่ะ จิ๊บก็จะไปเก็บมา เขาจะมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ มีเบต้าแคโรทีนและไลโคปีนสูงมาก ๆ เลยนะคะ ประโยชน์เขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันโรคมะเร็งบำรุงสายตา ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะคะ ผ่ามาข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเม็ดสีแดงๆอยู่ข้างในนะคะ เขาก็จะหวานนิดๆค่ะ หวานปะแล่มปะแล่มนะคะ ส่วนเนื้อเขานี่ก็จะมีความจืดๆนะคะ จิ๊บก็จะใช้ช้อนเนี่ยตักเม็ดเขาออกมานะคะ แล้วก็จะใส่ตะแกรงแบบนี้ แล้วก็ใช้มือเนี่ยบีบบีบบีบที่เม็ดเขานะคะ ใส่น้ำลงไปด้วยค่ะ ลูกนี้หนัก 300 กรัมนะคะ จิ๊บจะใส่น้ำที่เติมลงไปคั้นกับเม็ดของเขาเนี่ย 500 ml นะคะ บีบออกมานะคะ เราก็จะได้น้ำแบบนี้นะคะ ส่วนเนื้อของเขาเนี่ยก็จะรสชาติจืดๆนะคะ จิ๊บจะใช้ช้อนในควานออกมานะคะ ใส่ลงไปในรวมกับน้ำของเมล็ดของเขาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จิ๊บจะนำไปปั่นค่ะ ก็จะปั่นทั้งน้ำทั้งเนื้อนะคะ ให้เนื้อเขามีความละเอียดค่ะพอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จิ๊บก็จะเติมน้ำลงไปอีก 1 ลิตรนะคะ รวมเราใช้น้ำทั้งหมดลิตรครึ่งค่ะ ต่อไปจิ๊บก็จะมากรองใส่หม้อนะคะ เพื่อที่เราจะต้มเขาให้เดือดเพื่อที่จะให้เขาไม่เสียเร็วนะคะ จะได้เก็บไปกินได้หลายวันนะคะ หรือใครจะกินสดๆเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ระหว่างนั้นนะคะ จิ๊บจะใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ จิ๊บใส่เกลือชมพูค่ะ จิ๊บจะใส่น้ำตาลด้วยค่ะ 80-120 กรัมนะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ปกติแล้วจิ๊บจะไม่ใส่นะคะ แต่วันนี้จะทำไปให้คนอื่นกินด้วย ก็เลยจะใส่ให้หวานนิดนึงค่ะทีนี้ก็ต้มให้น้ำเดือดไปสัก 3-4 นาทีนะคะ แล้วจิ๊บจะใส่น้ำมะนาวลงไป 60 ml อะค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้เขามีความเข้มข้นขึ้นนะคะ จะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราก็พักไว้ให้เย็นค่ะ การที่เราปิดแก๊สก่อนเราใส่น้ำมะนาวลงไปทีหลังเนี่ยจะช่วยทำให้น้ำมะนาวของเราไม่ขมนะคะ พอพักเย็นเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะมาเสิร์ฟใส่กับน้ำแข็งหรือเอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ จิ๊บจะใส่ขวดแบบนี้ไว้ค่ะ เอาไว้ดื่มได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำสูตรนี้นะคะ รับรองอร่อยมากๆเลยค่ะทำง่ายอร่อยมีประโยชน์ด้วยค่ะ